เพิ่มสินค้าเซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์ แก๊สครบวงจร
MG HS 1.5 Turbo นะครับ คันนี้ก็ให้ความไว้วางใจมาติดแก๊สที่เราเพิ่มสินคาเซอร์วิส ก็เราเป็นอู่ติดตั้งแก๊สผ่านการรับรองมาตรฐานจากกรมขนส่งทางบก ติดแก๊สติดความปลอดภัยมั่นใจเรานะครับ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นหน้าห้องเครื่องหลังติดตั้งเสร็จนะครับ อุปกรณ์แก๊สนะครับ ก็จะมี1นะครับหม้อต้มแก๊สก็คือตัวนี้นะครับหม้อต้มแก๊สนะครับ หม้อต้มแก๊สตัวนี้นะครับ วาล์ว solenoid valve นะครับ ถัดไปก็จะเป็นท่อแก๊สนะครับ เป็นท่อแบบทองแดงนะครับ อันนี้นะครับ หัวฉีดแก๊สนะครับ ก็จะอยู่ ใต้ท้องใต้ฝาครอบตัวนี้นะครับ หัวฉีดแก๊ส ก็สายไฟเราก็เดินให้เรียบร้อยนะครับ นี่สายไฟแก๊สพวกนี้นะครับ เราก็เดินให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นหน้าห้องเครื่องนะครับ หลังติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ดูกันอีกที ต่อไปจะเป็นท้ายรถนะครับ <coughs> คันนี้ก็จะวางเป็นถังแก๊สนะครับ 54 ลิตรนะครับ มัลติวาล์วเราใช้เป็นของโทมาเซโต้นะครับ นี่ครับ มัลติวาล์วโทมาเซโต้อย่างดีนะครับ ก็จะมีรูระบายก๊าซรูนึงนะครับ ตรงนี้อันนี้ห้ามอุดนะครับ วาล์วนะครับ เราวางเอาไว้ด้านหลังรถนะครับ อันนี้คือหลังรถนะครับ เราให้เหตุผลว่าเวลา เราขึ้นเนินนะครับ เอียงใช่ไหมครับ น้ำแก๊สมันจะไหลมาอยู่ด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาวาล์วดูดไปใช้งานก็จะดูดไปในลักษณะน้ำซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้ลูกค้าแรงไม่ตกนะครับ ตัวรูตัวนี้นะครับทำหน้าที่เป็นเรืองกักก๊าซนะครับ ก็จะมีฝาครอบปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ หัวเติมนะครับ หัวเติมแก๊สก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเติมแก๊ส หัวเติมแก๊ส ท่อนำก๊าซเราก็ใช้เป็นท่อทองแดงทั้งหมดนะครับ ปลอดภัยทนทานนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ชุดที่ติดในรถนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ติดในรถนะครับ ก็จะมี1นะครับสวิตช์แก๊สนะครับสวิตช์แก๊สก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็เวลาใช้งานนะครับ เราก็สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ กด สตาร์ท ครับ หลังจากสตาร์ทเสร็จนะครับ ไฟสีน้ำเงินกระพริบ อันนี้คืออยู่โหมด auto นะครับ ก็จะเช็คอุณหภูมิก่อน ถ้าเกิดอุณหภูมิได้นะครับ ไฟสีน้ำเงินจะติดค้าง ไฟสีส้มเมื่อสักครู่นี้ก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก๊สแล้วนะครับ ก็คือเร่งไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะครับ สมมุติว่าเราขับไปนะครับ รู้สึกว่าเราได้กลิ่นแก๊สหรือรู้สึกผิดปกตินะครับ เราก็สามารถกลับไปใช้โหมดน้ำมันได้นะครับ ก็กดปุ่มตรงกลางนะครับ ปึ๊บไฟดับนะครับ เหลือไฟรูป จากถังน้ำมันเครื่องนะครับ ถังเติมน้ำมัน อันนี้ก็คือใช้น้ำมันแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้รถได้ปกติ แล้วก็กลับมาหาเราได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้แก๊สอีกทีนึง สมมุติเราเปลี่ยนเป็นน้ำมันแล้วมันจะไม่เข้าแก๊สแล้วนะครับ เราก็ต้องกดอีกทีนึงนะครับ กระพริบนะครับ โหมดออโต้พร้อมไฟค้าง ไฟสีส้มติด อันนี้คือเป็นแก๊สแล้วนะครับ ถึงบ้านนะครับ เราก็สามารถดับรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ดับรถปุ๊บเสร็จนะครับ ก็ใช้ชีวิตได้เป็นปกติเลย แต่ว่าเราจะประหยัดค่าเชื้อเพลิงขึ้นประมาณ 40%
และหากท่านใดสนใจใช้บริการเพิ่มสินค้าเซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์แก๊สครบวงจร สามารถแอดไลน์ @pscar หรือโทร 096-456-2330 02-153-2289 เพื่อสอบถามข้อมูลจองคิวก่อนเข้าใช้บริการได้เลยครับ